วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำ fitness testing นะคะ ที่จะทำการทดสอบ components of fitness อันแรกก็คือ flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะทำการทดสอบความยืดหยุ่นที่กล้ามเนื้อลำตัวนั่นเองนะคะ ดูท่านี้ก็รู้แล้วเนาะเขาเรียกว่า sit and reach test นะคะ sit ก็แปลว่านั่งเนาะ reach ก็แปลว่ายืดออกไปข้างหน้านะคะ ยื่นออกไปเพื่อที่จะคว้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้ในแต่ละ test นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทราบก็คือ component tested ก็คือ component ที่เราจะ test คืออะไรนะคะ สิ่งที่เราจะ test ก็คือความยืดหยุ่น flexibility นั่นเอง measure ก็คือเราวัดอะไรนะคะ สิ่งที่เราวัดก็คือ trunk forward flexion นะคะ ดูคำนี้เนาะคำว่า trunk นะคะ หมายถึงลำตัวนะคะ forward แปลว่าข้างหน้าไปข้างหน้านะคะ flexion ก็แปลว่าการพับงอนั่นเองนะคะ ก็คือวัดการพับงอไปข้างหน้าของลำตัวนั่นเองนะคะ ถัดไป hip ก็คือส่วนสะโพกนั่นเองนะคะ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ lower back range of motion lower back ก็คือหลังด้านล่างนะคะ back ก็คือหลัง lower ก็คือข้างล่างใช่ไหมคะ range of motion ก็คือระยะในการเคลื่อนไหวนั่นเอง วัดทั้งหมด สาม อย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ค่ะ equipment a standard sit and reach box นะคะ ก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้ทำการทดสอบ sit and reach ก็คือกล่องลักษณะนี้นะคะ เป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะต้องมี ruler ก็คือไม้บรรทัดวางด้วยนะคะ ไม้บรรทัดบอกระยะทางเป็นเซนติเมตรเนาะ แล้วก็ step ก็คือขั้นเพื่อที่จะเอาไว้วางไม้บรรทัดได้นั่นเองนะคะ กันไม่ให้มันหลุดประมาณนี้เนาะ เอาละมาดูวิธีการกันนะคะ methods โอเค number one warm up ต้อง warm up ก่อน take off your shoes take off แปลว่าถอดนะคะ ก็คือให้ถอดรองเท้านั่นเอง number two sit with your heels placed against the edge of the box นะคะ sit ก็คือให้นั่งนะคะ แล้วก็ให้ heels heels แปลว่าฝ่าเท้าของเรานะคะ ตรงตรงฝ่าเท้าเนี่ยนะ placed ก็คือวาง against the edge place against ก็คือวางวางดันไว้นะคะ วางทาบไว้กับ edge ก็คือขอบนะคะ ขอบของกล่องก็คือบริเวณนี้นะ edge of the box นะคะ Keep your legs and knees down keep ก็คือรักษาระยะให้นะคะ legs ก็คือขาของเรา แล้วก็ knees ก็คือเข่า ให้ขาและเข่าเนี่ยนะ down ก็คือให้อยู่แนบไปกับพื้นไม่ให้งอนั่นเองนะคะ สเต็ปที่ สาม ค่ะ three place one hand on top of another ก็ให้เอามือนะคะ เอาข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งวางไว้ on top ก็คือวางทับไว้นะคะ ของอีกข้างหนึ่ง another แปลว่าอีกข้างอาจจะเอามือขวาทับซ้ายหรือเอาซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ หลังจากนั้น lean forward slowly lean แปลว่าค่อยๆโน้มตัวลงมานะคะ lean forward คือโน้มมาข้างหน้านะคะ slowly ก็คือช้าๆ Your fingertips should be in contact with the measuring portion of the sit and reach box นะคะ fingertips finger แปลว่านิ้ว tips ก็แปลว่าปลาย ปลายนิ้วของคุณนะคะ ปลายนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะ should be in contact คำว่า in contact แปลว่าแตะ จะต้องแตะลงไปนะคะ with the measuring portion ก็คือลงไปใน portion หมายถึงส่วนนะคะ ลงไปในส่วนที่ทำการวัด คือพูดเอานิ้วแตะลงไปบนไม้บรรทัดนั่นแหละนะคะ of the sit and reach box ก็คือส่วนที่วัดก็คือไม้บรรทัดนั่นเอง Don't move fast ก็คืออย่าเคลื่อนไหวเร็วจนเกินไปนะคะ อย่าอย่าทำเร็วๆ as it may cause you injury นะ เพราะว่า as ในที่นี้แปลว่าเพราะว่า เพราะว่ามันสามารถ cause you injury ก็คือทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ โอเคค่ะ ข้อสุดท้าย number four the best of three trials should be recorded นะคะ ก็คือ best ก็คือดีที่สุดนะคะ คะแนนที่ดีที่สุดจาก สาม รอบที่ทำนะคะ three trials ก็จะต้องทำการ record ก็คือบันทึกผลนั่นเองนะคะ หลังจากที่ทำการบันทึกผลเนาะเราจะรู้ว่าเราเนี่ยแตะได้ทั้งหมดกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ ทั้ง สาม รอบแล้วเอาผลที่ดีที่สุด เราก็จะเอาผลเนี่ยมาเทียบจากตารางนี้นะคะ ตารางนี้จะแบ่งเป็นผู้ชายนะคะ males ดูตรงนี้ female ผู้หญิงดูตรงนี้นะ ถ้าสมมุติเราเป็นผู้ชายแล้วก็ดูตารางนี้ลงไปนะ ดูว่าเราได้กี่เซนนะคะ อย่างสมมุติว่าคนไหนได้สักประมาณ สิบห้า เซน สิบห้า เซนก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ rating ก็คือเกณฑ์นะคะ เกณฑ์วัดเนี่ยนะ ก็คืออยู่ในระดับ good ก็คือดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น excellent ยี่สิบห้า บวกนี่คือเยี่ยมมากเลยนะคะ ยืดหยุ่นดีมาก very good ก็คือดีมากเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดต่ำลงมากว่านั้น average คำนี้อ่านว่า average แปลว่ากลางๆ ไม่ได้ดีมาก ส่วนสุดท้าย poor เออยังไม่สุดท้าย poor ก่อน poor ก็แปลว่าเอ่อค่อนเอ่อค่อนข้างแย่ very poor คือแย่มาก คือแทบจะก้มไม่ได้แล้วประมาณนี้นะ อันนี้ของผู้ชายนะคะ แต่ของผู้หญิงจะน้อยกว่าประมาณนี้นะคะ น้อยกว่ามากกว่าก็ว่ากันไปเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการทำ sit and reach test เพื่อทดสอบ flexibility นะคะ